น้องๆของเราพร้อมและ standby หน้าเวทีเลยครับผม ต้อนรับทักทายสมาชิกร้านค้าเครื่องเสียงที่เดินทางมาถึงใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีอยู่ผมดีเจบอมนะฮะแล้วก็ดีเจหนุ่มนะครับพร้อมด้วยผู้สนับสนุนมากมายวันนี้นะฮะที่มารวมตัวกันนะครับ น้องๆของเราพร้อมแล้วขึ้นเวทีได้เลยนะครับ วันนี้อย่างที่บอกไว้วันนี้สนับสนุนโดยอีซูซุสาขาอมตะนะครับ ทีมงานพื้นสะเทือนนะฮะโดยประธานโจ เสียเดียวเป็นที่นอนนะฮะ มิตรแท้ประกันภัยโดยน้าแม่แล้วก็นักกันนะครับ กองแก๊งสาวชลบุรี สุโขทัยดีเซลนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนมากมายนะครับรวมถึงทีมงานของ เขยหนองคายครับนะครับ รวมถึงนะฮะ101ดีเซล อุบลดีเซลนะฮะ วัยรุ่นปางกู่ไมเฟน นครสวรรค์ดีเซล ขอบคุณฝั่งชนเรซซิ่งคลับนะครับ ขอบคุณด้วยกลุ่มพ่อแลนะฮะ ขอบคุณกลุ่มสหายนะฮะ สหายหงายโคราชนะครับ โปรเจกต์ดี สหายหงายเรซซิ่งนะฮะ สหายหนองคายเรซซิ่งคลับนะฮะ ABC นะฮะเรซซิ่งคลับบายฮอนหวันนะฮะ ขอบคุณไปยังร้านต้อยซาวนะครับ ขอบคุณด้วยรถซิ่งกาฬสินธุ์นะครับ ขอบคุณร้านสกรีนนะฮะสิริกรนะฮะสกรีนสติกเกอร์นะฮะ ขอบคุณฟิล์มคาร์บอนนะฮะร้านฟิล์มคาร์บอน ขอบคุณรวมเพื่อนมิตรภาพนะฮะ ขอบคุณไปยังสี่แควดีเซล ขอบคุณกลุ่มเพื่อนและเพื่อนนะฮะ ขอบคุณกลุ่มวังน้ำเย็นนะครับ และคราวนี้ขอบคุณมากมายสำหรับ